สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ MAEYAGO อยู่ที่นาเกลือนะคะ วันนี้มาเป็นสาวนาเกลือค่ะ สาวนาเกลือที่สเปนค่ะ ที่สเปนมีนาเกลือด้วยนะคะ ที่เห็นขาวๆอยู่ไกลๆนั่นเป็นเกลือนะคะ เริ่มจะตกผลึกแล้วค่ะ ที่แถวนี้นะคะ เขาก็จะทดน้ำมาจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ แล้วก็จะทำเป็นนาเกลือค่ะ บางวันก็มีนกฟลามิงโก้นะคะ เป็นฝูงมาหากินแถวนี้ค่ะ จะเห็นไกลๆนู่นนะคะ สีขาวๆ อันนั้นน่าจะเป็นนกนางนวลค่ะ บางวันโชคดีหน่อยก็จะเจอฝูงนกฟลามิงโก้นะคะ เสียงตัวจักจั่นร้องนะคะ เรางมเลยค่ะ อันนี้กระบองเพชรเสียงจักจั่นร้องเยอะมากเลย ข้างหน้าที่เห็นขาวๆนะคะ นาเกลือค่ะ อยู่ที่ลามังกานะคะ มาดูเกลือค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นาเกลือค่ะ ตกผลึกแล้วค่ะอืม เกลือค่ะ MAEYAGO อยู่ อยู่ใกล้ทะเลนะคะ บ้านอยู่ใกล้ทะเล อยู่ทางใต้ของสเปนค่ะ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ก็มีนาเกลือเหมือนสมุทรสงครามประเทศไทยเลยค่ะ อืม ตรงนี้ขาวจั๊วะเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ MAEYAGO ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ